ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านครับคลิปก่อนแหลงใต้บางทีคนกรุงเทพฟังไมารู้เรื่องอันนี้แหลงกลางนะเออครับอีบอกไปถึงนายกนะครับ น้องอิงก้องเจยน้อง น้องอย่าเที่ยวไปปล้ำนะครับไอเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์กันน้องอีปลิวกันอันนี้ก้องเจยนะก้องเจยเพราะว่าไหนๆก็น้องก็เป็นลูกไพ่คนใต้แล้วคนใต้รุนไปแล้วนะเป็นนายกสวยๆพอได้เล่พอได้โหกัน น้องไม่ต้องไปปล้ำนี่นี่มามานะพี่คิดอะไรที่นะตะบัดปลื้อน้องปล้ำกับซอฟต์พาวเวอร์ของน้องจ้ะเราตั้งโครงการหนึ่งจบหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ ตั้งทั่วประเทศไทยเลย นะไม่ต้องไปมั่วกับเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ประเทศไทยยังแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอ นะตรงไหนตุย เราคิดว่าตุยอำเภอละหนึ่งศพ ตุยอำเภอละหนึ่งศพ แล้วเราให้เขาไปฉีกตัว ไปเสียภาษี เคยเล่นอีกวัดเคยเล่นปอเคยเล่นเข่งใช่ไหม ตีต่ำๆว่าหมื่นหนึ่งเจ้ามือให้ได้มาไม่ได้เพราะเจ้ามือไม่ต้องไปเคลียร์นายไปเคลียร์อสไปเคลียร์ฝ่ายปกครองไปเคลียร์ฝ่ายนู่นฝ่ายนี่ได้เล่นกันเปิดวานไปเลยเวลาในงานจบใช่ไหม แต่ว่าสมมติว่าเคยตุยไปหนึ่งศพ เราคิดว่าวงเดียวนะคิดว่าวงเดียวสมมติว่ามีปอหนึ่งวงจ่ายหนึ่งหมื่นบาท นะ แปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอเราคิดว่าอำเภอละหนึ่งจบปอ เราได้วันเดียวแปดล้านเจ็ดแสนนะน้อง นะ ถ้าเราคิดเป็นเดือน คูณกันไปแล้ว เราได้สองร้อยกว่าล้านนะน้อง เราได้สองร้อยกว่าล้านนะน้อง เดือนเดียวสองร้อยกว่าล้าน แล้วปีหนึ่งอ่ะ อันนี้แค่คิดแค่จบเดียว กลับมาคิดซอฟต์พาวเวอร์อันจบกันน้องนะ ไอ้คนก็ได้เล่นเล่นโปเล่นเกงเล่นอีกวัดเล่นอะไรก็เล่นไปเลยถึงคิดเลยว่า หนึ่งจบมันมีหนึ่งวง แล้วคิดเลยว่าหนึ่งอำเภอมันยังแค่หนึ่งจบ อย่างต่ำห้าสิบ คูณไปตา ปีหนึ่งไม่ต่ำแต่แสนล้าน นะกลับมาคิดใหม่แต่น้องนะช่วยแชร์ไปถึงนายกที่แล้วเตือนก็คิด คิดตามผมเลยนะนี่ผมคิดได้แค่วันเดียวเลยครับ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอำเภออำเภอละหนึ่งจบ อำเภอละหนึ่งจบ จ่ายหนึ่งหมื่นต่อวงแต่มันไม่ใช่หนึ่งวงเลยใช่ไหมไหนๆคนไทยก็ทำอาชีพนี้อยู่แล้วไม่ต้องไปโอกาสที่นงคาสิโนจากนอกมาแย่งอาชีพคนไทย เเราก็เล่นกันเราก็เล่นกันปกติอยู่แล้วตามมันจบทีนี้ถ้าเราเล่นในตัวกฎหมายไม่บายเลยไอ้คนก็เล่นก็เล่นไปไอ้คนที่เขาไม่เล่นก็เขาไม่เล่นเชื่อแต่ปเนียน นะการพนันทุกอย่าง ถ้าโม่เล่นไม่ได้อยู่ไม่ได้น้องเออ ถ้าคิดว่าตัวเองโม่อย่าเล่นการพนัน นะแต่ถ้าคิดว่าตัวเองฉลาดพอก็เอาแต่ ไม่ต้องปล้ำนะ Entertainment Complex มาปล้ำซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งศพหนึ่งแข่ง เราจะได้เป็นแสนล้านแต่ละปีลองคิดเลยนะ